สวัสดีครับ กลับมาพบกับอีกครั้งหนึ่งในแทนคุง channel กันอีกรอบหนึงนะครับ หลังจากที่ผม ห่างหายกันไปนานนะเพราะว่าคือผมไปเที่ยวฮะ ก็ต้องขออภัย ด้วยนะครับ คือแบบ ผมเจอ bug อย่างหนึ่งในเซิร์ฟเวอร์นี้ เจอ bug หลาย bug เลยครับ ทั้ง bug อยู่ทั้ง bug การเคลื่อนที่ทั้ง bug อะไรทุกอย่างเลยอ่ะ ก็เลยขอแนะนำอย่าให้นั่งอ่ะ แล้วมันก็อีกอย่างนะ มันก็เปิดกล่องไม่ได้เห็นไหม มันช้า ถ้าคุณจะกลับไปที่ spawn นะ ขอร้องเถอะอย่ากลับไปเลย อย่า lag เชียวนะ เฮ้ยอ่ะ น่ะ โอเค ผมนึกว่าจะ bug ตายซะแล้วมั้งเนี่ย ให้ตายสิ จะ bug ตายอยู่แล้วนะเนี่ย ตอนนั้นผมเพิ่งเข้าเกมมาแล้วผมก็คือแบบ คือยังไงเดี๋ยวพูดง่ายๆคือแบบพูดอะไรไม่ออกเลยอะ คือเซิร์ฟเวอร์ lag มาก lag โคตรโคตรเลย คือผมเล่นไปประมาณวัน หลายวันมาแล้วเพิ่งจะมาเจอครั้งแรกเนี่ยแหละที่ผมเจอ bug ในเกมอย่างเงี้ย และเซิร์ฟก็ค้างด้วยอะ คือผมเจอ bug แบบนี้ทำเอาซะผมปวดหัวมากอาย โดยเฉพาะเรื่อง teleport เนี่ยแหละมัน lag มันเป็นตัว lag ชั้นดี อะ ก็ lag มากเลยอ่ะ lag มาก โอ้ยโคตร lag โคตร lag อะ คือแบบเซิร์ฟเวอร์โคตร lag ครับ ไม่รู้ว่าเราจะไปทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย ก็คือแบบ ไม่รู้เหมือนกันว่าเราทำยังไงดี คือเซิร์ฟเวอร์ก็ lag ครับ มันเริ่ม lag อะ คือเซิร์ฟเวอร์มันก็ lag แล้วก็ bug บ้างอะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเพราะอะไรนะ ก็ คลิปนี้ก็ เป็นคลิปรีวิวเซิร์ฟเวอร์ craftthai แบบเวอร์ชันโคตร lag นี่ผมพูดจริงๆนะฮะ <sighs> ผมก็ โอ้ยดูครับดูคนบางคนฮะ lag มาก บางคนก็ไม่ lag มีแต่ผมเนี่ยแหละที่ยังไม่ lag มากเท่าไหร่ฮะ โอเคฮะ รู้สึกว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เขาจะ lag นิดหน่อยฮะ แล้วก็ bug ทุกประการเหมือนเดิมเช่นเคย เอาล่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงนั้น นี่แหละครับ สวัสดีครับ บาย